สวัสดีครับ พบกับเจมส์อีกแล้วนะครับ เจมส์เกินร้อยนะครับ เมื่อนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นะครับ อู่ ก้องอีสานมอเตอร์นะครับ ตำบลพรสวรรค์นะครับอำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อนี้นะครับเรามา อยู่กันที่นะครับรถของลูกค้ามุกดาหารนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งจองมาทางออนไลน์นะครับ กะ ตามใจช่างนะครับ ช่างเลือกให้นะครับ แล้วก็ ช่างเฮ็ดให้ นะครับ กะ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ จากสภาพเดิมที่มานะครับ แล้วก็ สีก็สีเน้นเป็นสีน้ำเงินเขียวนะครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งจุดต่างๆเลยครับว่า จุดใดนะครับที่ช่างจัดการให้นะครับ เปลี่ยนให้ เช็คให้แน่นะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ เปลี่ยนนิ้วสปริงให้ลูกค้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ลูกปืนใบตัดนะครับ ลูกปืนใบตัด2ตัวนะครับ ภายในคอนะครับ อันนี้ก็ ตัดโซ่นะครับ แล้วก็ใส่คอต่อใหม่นะครับ ระบบเกียร์นะครับ ลื้อนะครับ เช็คให้ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน จุดรั่วซึมนะครับ นี่นะ แล้วก็ปั๊มนะครับ เช็คเปลี่ยน ของให้ใหม่นะครับ ซีลคอยกนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยนออกให้นะสายพานตัวเดินนะครับ นี่นะครับ ลูกลอกนะครับ ลูกลอกสายพานตัวเดินนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ วันนี้ก็สิมาเจาะลึกแน่หน่อยนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เติมใหม่นะครับ ชุดช่วงล่างนะครับ 1 2 3 4นะครับ 5ตัวนะครับ5ตัวล่างนะครับ ฝาครอบสายพานนะครับ ฟังตูหนวดนะครับ2ชิ้นนะครับ แล้วก็สายพานนะครับ สายพานตัวนี้นะครับ แล้วก็สายพาน B104 นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สายพาน ตัวด้านหลังนะครับ เบอร์ 66 นะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกลอก แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกปืนตู้นวด ตัวนี้นะครับ ก็ ตะแกรงนะครับทำการปะให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงเลสมาจากลูกค้าเก่านะครับ มาจากเจ้าของคนเดิมนะครับ ฝาตู้นวดนะครับทำการเคาะขึ้นมานะครับ สีเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่นะครับขาวมุก ด้านหลังนะครับเป็นฝาครอบ โชคนะครับ แล้วก็ตูดนะครับตัวนี้เฮ็ดเป็นแผ่นเลสประกบใส่นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สติกเกอร์นะครับ DC 60 G พัดนะครับ ช่วงล่างฝั่งขวานะครับก็เปลี่ยนลูกปืน รูเลอร์ชุดบนนะครับ แล้วก็สเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ชุดควบคุมมีครบนะครับ ตัวนวดนะครับ หัวเกลียวนะครับ คันเร่งนะครับนี่นะครับมี การใช้งานนะครับบอกด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ PLN H นะครับ แล้วก็ สายดึงดับนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สวิตช์ไฟนะครับ เลื่อนไม้นะครับ ใส่ไม้นะครับ แล้วก็สายเลื่อนไม้นะครับ ใส่ให้ไม้นะครับ สวิตช์กุญแจ แล้วก็สวิตช์แต่นะครับ ใส่ให้ไม้นะครับ นี่นะครับมีครบนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงหวานๆของน้องนิดๆนะครับ เดี๋ยวลองเทสให้เบิ่งนะครับ ยกล้อสไตล์เจมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตู้นวดให้ฟังนะครับ ตู้นวดนะครับมีเสียงนิดนึงเพราะว่าตะแกรงมันเป็นเลสนะครับจะเขาดึงขึ้นนิดน้อย ผมบ่มีเสียงนะครับ นี่ เดี๋ยวไปลองเบิ่ง เครื่องมื้อนี้ผมลงให้น้าบ่ได้นะครับฝนตกหลายมื้อนะครับ ฝนตกหลายมื้อแล้วนะครับช่วงนี้ รอบ 2,000 รอบนะครับ การบัง ตัวเลี้ยวนี่นิดนึงนะครับ แต่นิดเดียวนะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่คือ จุด ยิบย่อยนะครับที่ลงไปลึกๆจักหน่อยนะครับที่เขาทำการจัดการให้เปลี่ยนให้นะครับเช็คให้นะครับ หลักกะนะครับ รถนี่ครับ เขาเฮ็ดให้พร้อมใส่งานนะครับ ออกจากมือสร้างไปต้องใส่ได้นะครับ แล้วก็ฝากนะครับฝากลูกค้านะครับที่สนใจรถเกี่ยวเขานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ092นะครับ803 4774นะครับหรืออยากโทรมาสอบถามเรื่องอย่างกะ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook อวตารน้อยนะครับ หรือนะครับไปติดตามวิดีโอนะครับทาง YouTube นะครับYouTube เจมเกินร้อยนะครับ ก็ สามารถไปติดตามกันได้ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้แน่ก็ดีนะครับ ครับเดี๋ยวผม สิฝากเพจไว้ให้นะครับสิลงเพจไว้ให้แล้วก็ไปกดติดตามในเพจก็ได้นะครับ Facebook เขาก็ ช่วงนี้ก็ส่วนโตนะครับก็เลย ไม่อยากจะรับปานใดนะครับ ก็เบิ่งในเพจก็ได้นะครับเพจ เดี๋ยวผมสิลงเพจไว้ให้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เจมส์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถของลูกค้าทางใดอีกนะครับสไตล์แบบใดอีกนะครับ ก็ ฝากติดตามไว้นะกันแล้วกันนะครับมื้อนี้เจมส์ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ